โอ้อยู่นี่อยู่นี่นี่ทุกคนอยู่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ ขออนุญาตเอาไปลง YouTube นะ
ช่องอะไรคะจะได้เข้าไปดู
ไปไหนมาบ้างครับพามพาม
จังๆเลยค่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินนะ ตอนนี้คือไม่มีถ้วยใส่น้ำจิ้มกินนะครับเดี๋ยวผมกินในกระทะมนกินในหม้อแต่ว่ามันจะไม่มีถ้วยใส่น้ำจิ้มไงไปเข้าห้องน้ำแล้วไปแปรงฟันแป๊บเดียวนะ มันยึดหมอนแล้วอ่ะ มันมัน มันเอาหมอนฉันมาใช้อ่ะ มันแบบ
หมอนเขา
แหมหมอนเขาใครจ่ายตังค์วะ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างคลิปนี้ผมกำลังจะเดินทางไปเขายายเที่ยงครับไปกางเต็นท์นอนสักคืนหนึ่งเพราะว่าได้ข่าวว่ามีทะเลหมอกแต่เดี๋ยวมันจะมีจริงหรือเปล่าเราจะไปดูกันนะบ่ายสองโมงครึ่งผมเดินทางออกจากวัดพระพุทธฉายคลิปที่แล้วเรามาเที่ยวที่นี่นะฮะข้างบนสวยมากถ้ามีโอกาสผ่านมาก็ลองแวะชมนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ทำผมประหลาดใจก็คือผมเพิ่งรู้ว่าวัดพระพุทธฉายเนี่ยอยู่ตรงปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นซึ่งผมเคยเข้าไปกางเต็นท์นอนแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยผมไม่ทันได้สังเกตนะไม่รู้ว่าวัดพระพุทธฉายอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็เลยไม่ได้แวะเที่ยวนะครับใครจะเข้าไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติสามหลั่นเขามีฉายาว่าสุสานสมอบกผมแนะนำให้เอาค้อนฝาเบียร์แล้วก็ตะปูคอนกรีตไปด้วย อ่ะอันนั้นคือเรื่องของสามหลั่นแต่ตอนนี้มาว่ากันด้วยเรื่องที่เราอาจจะได้เจอถ้าเดินทางหน้าฝนนะครับ เนี่ยฮะ ฝนตกโหดเหมือนโกรธกัน <laughs> ลงเม็ดตั้งแต่ตั้งแต่ขี่ออกมาจากวัดพระพุทธฉายนะครับแต่อันนั้นลงเบาๆ ออกมาได้สัก สองสาม กิโล หนักเลย <laughs> หนักเลยนะฮะสังเกตที่จอมือถือนะผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับโดนเม็ดฝนครับเม็ดฝนมันลงไปทัชสกรีนมือถือผมทำให้หน้าจอมันออกมาจากโหมดแผนที่นำทางนะอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งของคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ดีๆ จี พี เอส มันเปลี่ยนเองก็อาจจะมีวิธีแก้นะอาจจะต้องติดมือถือให้ใกล้กับชิวหน้ามากขึ้นเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้าชิวมันจะได้ช่วยบังเม็ดฝนไม่ให้ไปโดนจอมือถือแต่อย่างไรก็ตามมือถือที่จะเอามาตากฝนได้ก็ต้องเป็นมือถือที่กันน้ำนะครับ เรื่องมือถือคงเท่านี้เรื่องที่อยากจะแชร์กันอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องชุดกันฝนถ้าใครติดตามในเพจก็จะเห็นว่าผมอวยเหลือเกินเนี่ยชุดกันฝนดีแคทลอนเนี่ย ก็มันเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยใส่ลุยฝนแบบเนี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะข้างในแห้งกางเกงกันฝนเขาก็มีถุงคลุมรองเท้ามาให้ลุยฝนขนาดนี้รองเท้าเปียกข้างนอกนิดหน่อยแต่ถุงเท้ายังไม่เปียกนะยังแห้งนะฮะ มันก็เลยเป็นที่มาของการอวยชุดกันฝนดีแคทลอนซึ่งเขาไม่ได้จ้างผมก็คิดอยู่ว่าผมจะทำยังไงให้เขาจ่ายตังค์ผมมั่ง ผมผมเสียให้เขาไปหลายหมื่นแล้วนะฮะ ตั้งแต่รู้จักกันเนี่ย เอาซะซับจางเลยนะ ใครที่ยังไม่รู้จักดีแคทลอนนะครับ หนีไป <laughs> นี่คือนี่คือคำแนะนำจากผมนะ หนีไปครับ หนีไป ถ้าเพื่อนชวนแบบเฮ้ยไปเดินดีแคทลอนกัน ไม่ต้องไปถามว่าดีแคทลอนคืออะไร ถ้าไม่อยากหมดตัว หนีไป อ่ะ การเดินทางของเราถึงไหนแล้ว ถนนมิตรภาพตรงบริเวณเลยโรงปูน ที พี ไอ ไปหน่อยนึง ถนนเขาสวยดี ผมชอบตรงนี้ก็เลยตัดมาให้ดู แต่คงจะให้ดูยาวนักไม่ได้ เพราะว่าเนื้อหาของคลิปนี้มันมีเยอะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนนะ ก็ขี่ไปเรื่อยๆครับ ผ่านจุดที่ถนนเปียกบ้างแห้งบ้าง ฝนตกบ้าง ฝนหยุดบ้าง เป็นธรรมดาของการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ เดินทางไกลก็แบบนี้ พอใกล้ถึงเขื่อนลำตะคองนะครับ สังเกตซ้ายมือ ซ้ายมือคือมอเตอร์เวย์โคราชที่กลับมาร่วมทางกันอีกครั้งนะฮะ ก็คือบริเวณเขื่อนลำตะคองเราจะมีมอเตอร์เวย์อยู่บนหัวนั่นเอง นอกจากนี้เรายังจะเจอกังหันลมอยู่บนทิวเขา นี่แหละครับ กังหันลมเขายายเที่ยง มาถึงตรงนี้จะบอกว่าถึงแล้ว มันก็ใกล้แล้วแหละ แต่มันก็ไม่ใช่ สิบ นาที สิบห้า นาทีจะถึง เพราะว่าเราต้องไปยูเทิร์น เราจะเลี้ยวเข้าชุมชนมิตรภาพคลองไผ่สามัคคีนะฮะ จุดที่เราจะไปต้องเข้าไปอีก สิบห้า กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงจากตรงนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมกับการเดินทางเข้าไปยังภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์ ผมดูรีวิวมาไม่มีใครรีวิวเส้นทางเลยนะ <laughs> มีแต่คนรีวิวความสวยงามของทะเลหมอกนะ ความสวยงามของที่พักนะครับ ประเด็นมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ผมเคยเดินทางมากังหันลมเขายายเที่ยงแล้ว ตอนที่มาทดสอบ Forza สามห้าศูนย์ ผมก็เลยเข้าใจว่าทางมันเป็นแบบนี้แหละ คือเป็นทางลาดยางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ในความเป็นจริง <laughs> ยิ่งขี่เข้าไปลึกเท่าไหร่ คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ Adventure <laughs> มากขึ้นเท่านั้น สำเนียงไม่ดีขออภัย Adventure ยังไง แรกๆคือถนนลาดยางครับ ต่อมาเข้ามาลึกอีกหน่อย เริ่มยางเริ่มพัง <laughs> หน้าถนนเริ่มเปิด ต่อมากลายเป็นคอนกรีตนะ อย่างที่เห็นนี้นะครับ และในที่สุดครับ พามพาม
ทางดินแล้วครับ ทุกคน ของเราอันไหนเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่นี่ทุกคนอยู่นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้
ไปถึง
เออ โอ
จำได้ว่าถึงหลังทอร์นาโด
้นึก นึกว่าผิด
ทอร์นาโด
นึกว่าผิดทาง เออ ถูกเว้ย <laughs> นึกว่าจะหลงซะแล้ว ลึกจนแบบอะไรวะ <laughs> ถูกเว้ยวะเนี่ย ดินมันแห้งมันก็โอเค เดี๋ยวก็ข้างหน้าก็เป็นทางปูนต่อไป ดินนิดเดียว
เจอทางดินนิดเดียวครับ แล้วเราก็จะเจอทางปูนอีก นิดเดียวเหมือนกัน <laughs> และหลังจากนั้น หลังจากนั้นก็ดินล้วนเลยฮะ แต่ว่าเรื่องที่สำคัญไม่ใช่ชนิดของทางว่าเป็นทางดินหรือทางปูน แต่เรื่องที่สำคัญกว่าคือเขามีทางขึ้นเขาที่ชันมากๆอยู่ด้วย แน่นอนว่าสำหรับผมที่บรรทุกสัมภาระมาในกล่องท้าย ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าเป็นพิเศษครับ
โน้มตัวมังหน้า เยอะๆ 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 เออ โอ้โห โอ้มี มี มีเสียวเหมือนกันนะเนี่ย เออ ป้าย อ่า ภูผาม่านหมอกเลี้ยวขวา โอเค มีเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนลงยังไงวะเนี่ย <laughs> รู้สึกไหม รู้สึกว่าแบบลมมันเย็นมากไหม อ๋อ เปิดหมวกกันน็อกมาก็เย็นแล้ว
ถึงตรงนี้คือเราขึ้นเขามาได้สูงในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เปิดหมวกกันน็อกออกมาเนี่ยจะรู้สึกถึงลมที่มันเย็นกว่าตอนที่อยู่บนพื้นราบ นิดหนึ่ง ผมว่าตั้งแต่เดือนเก้าเป็นต้นไปนะครับ บนภูเขาน่าจะเป็นแบบนี้หมดเลย
จอดให้มันไม่เกะกะ น้ำเปล่าก็มี ลงไปเอาให้หน่อย เอ บี เอส กระพริบคืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ
ทางร้านมีบริการส่งถึงที่นะคะ
อ๋อครับผม
อ่าเผื่อสนใจอยากได้อะไรเพิ่มเติมสามารถโทรมา มาจากไหนกันคะ
กรุงเทพครับ
เจอฝนไหม
เจอครับ เจอครับ
<laughs> ฝนหูพี่ไปซื้อของฝนยังหนักเลย อากาศหนาวนะคะ
ครับผม
ที่แก วิวสวยของเจเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่า แกจะมีกฎไม่ให้เอาหมูเข้าไปทาน
ครับผม
ค่ะ
ขออนุญาตเอาไปลง YouTube นะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ช่องอะไรคะจะไปเข้าไปดู
<laughs> ไปไหนมาบ้างครับ
ตาม
ขอบคุณครับ
อ๋อไปไหนมาบ้างค่ะค่ะ
ครับผม อืม พอดีที่พักผมไม่ได้จองไว้ ไม่ ไม่แน่ใจว่าเขา
อ๋อวันนี้วันนี้ธรรมดาไม่เป็นไรค่ะของเจ๊
น่ะ โอเคครับ
ก็ไม่ใช่เนาะวันที่สามเนาะแกจะไม่รับลูกค้าเพราะว่าเขาเหมาร้าน
อ๋อ ก็บางวันอาจจะมีเหมาลานด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม
แต่ว่าถ้าวันไหนเขาไม่รับลูกค้าเหมาร้านนี่แกจะไปแจ้งในเพจ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เอ บี เอส มันกระพริบมันคืออะไรวะ มันเสียหรือไง หรืออะไร
ใช้เยอะ
ไม่รู้ อ่ะ ไป ขึ้นไหมล่ะ
น้ำเปล่าสามขวด เลสองห่อ โอวัลตินสองห่อ โจ๊กไก่สองห่อ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าบาท ก็อุดหนุนร้านค้าชุมชนไปนะครับ ส่วนเรื่อง เอ บี เอส กระพริบในวันนั้น จนวันนี้ผมก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเขาถึงกระพริบ แต่ว่าพอปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ เขาก็หายกระพริบแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นปกติดี เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านทางดินแบบนี้ไปประมาณ สาม กิโลกว่าๆ หลบหลุมซ้ายบ้างขวาบ้างนะ แต่ก็ต้องดูลายไปเรื่อยๆนะฮะ บางทีก็ขี่ไปตามเลนตัวเองไม่ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับลำบากอะไรมากมายนะครับ ใครจะมาผมว่ามาได้ทุกคัน ดูคนอื่นเขาขี่กันชิวๆเห็นไหม <laughs> มีผมเนี่ยเดือดร้อนอยู่คนเดียวนะ แต่จะว่าไปวิวมันก็สวยดีเหมือนกันนะครับ บางช่วงบางตอนไม่มีเสาไฟฟ้า ถ้าหรี่ตาลงเล็กๆนะครับ อาจจะนึกว่าขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในทุ่งหญ้าแถบสแกนดิเนเวีย <laughs> อะไรแบบนั้นนะ ยังไงก็ตามอย่าหรี่ตาเยอะนะครับ ดูหลุมด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวกลิ้งนะ ในที่สุดเราก็มาถึงภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์นะครับ ผมไม่ได้จองไว้นะฮะ เพราะว่าเห็นว่าเป็นวันธรรมดา คิดว่าน่าจะมีที่ว่าง พอจะให้เรากางเต็นท์ได้สักหลังหนึ่งแน่ๆ แต่ว่าถ้าใครจะมาเพื่อความชัวร์ อย่างน้อยๆก็เช็คใน Facebook Fanpage ซะหน่อยนะ ว่าวันนั้นไม่ได้มีใครเหมาลาน ไม่งั้นอาจจะมาเสียเที่ยวนะครับ ถ้าเหมาลานเขาจะไม่รับแขกอื่นนะ
ลงได้ ลงเลย ถึงแล้วภูผาม่านหมอก ก่อนอื่นเลย เราต้อง เราไป survey ก่อนว่า ตรงไหนดี พามพาม
มองจังๆเลยควัน
<laughs> เขาบอกว่า กางได้หมดเลย ชอบตรงไหนก็เอาเลย ปักสมอบกได้ แต่ถ้าไม่อยากจะให้เต็นท์เลอะมากก็ระเบียง อืม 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 ว้าว เป็นมุมที่ดีนะ มาแบบนั่ง
นั่งกินกาแฟตอนเช้า
ทำกาแฟ เออ ดีนะ มุมมันก็จะเลาะริมหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีทั้งที่เป็นพื้นแบบเนี้ย พื้นปูน พื้นหิน ซึ่งเราก็จะปักสมอบกไม่ได้ กับตัวพื้นที่เป็นพื้นดิน นะ แล้วเขาก็จะมีระเบียงด้วย เป็นไง
ก็กว้างนะ
อ๋อ แต่จะไม่ค่อยเห็นวิวใช่ไหม
อาจจะต้องอันนู้นไม่รู้ต้องต้อง
บรรยากาศดีมากนะครับ ดีมาก คิดถูกแล้วแหละที่ไม่เอาพัดลมมา มันไม่เหมือนพื้นราบนะ ถ้าเราไปกางอยู่พื้นราบเนี่ย อาจจะยังต้องอาจจะใช้พัดลมอยู่ นี่ครับ อ่า มีเบอร์ด้วย มีเบอร์ติดต่อด้วยเรียบร้อย
อ๋อหรือจะกางตรงเนี้ยทุกคน
เฮ้ย นี่ก็ดี เฮ้ย นี่ก็ดี ต้องลุ้นทะเลหมอกกันอีกทีนะ ว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ
ถ้าเทียบกับลานกางเต็นท์อื่นๆที่เขายายเที่ยงนะครับ ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์อาจจะดูเหมือนว่าต้องเข้ามาลึกสักหน่อย แต่ที่นี่วิวสวยครับ แล้วก็ค่ากางเต็นท์ถูกมาก คนละแค่หนึ่งร้อยบาท เขายายเที่ยงนี่หาลานกางเต็นท์ร้อยเดียวเนี่ยยากนะฮะ บางที่สองร้อย บางที่สองร้อยห้าสิบ คนงบน้อยอย่างผมถูกใจที่นี่มากครับ ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ก็มีครบทุกอย่างเลย มีขนม มีอาหารและเครื่องดื่มขาย อาหารตามสั่งก็มีนะฮะ ที่สำคัญที่สุดคือพี่ปราณีเจ้าของที่นี่ใจดีมากครับ ใจดีมากๆนะ แล้วก็อัธยาศัยดีสุดๆเลยครับ
กระเป๋าน้ำแข็ง นะเราก็จะเอาออกไปเปิดดู ซิ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่
อะไรนิดหน่อย
เออน้ำแข็ง เจ็ดชั่วโมงนะครับก็ยังเก็บความเย็นได้อยู่ นี้เครื่องนอนที่เอามานะครับผมเอา ผ้าห่ม ผืนเล็กๆมาเพราะว่าถุงนอนมันใหญ่ไป คิดว่า ผืนเล็กเนี่ยน่าจะประหยัดที่ วันนี้ก็ไม่น่าจะหนาวถึงขั้นแบบ ต้องใช้ถุงนอนขนาดนั้นคิดแบบนี้นะครับแต่ว่า <laughs> ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วเพราะว่าตอนณปัจจุบันนี้ก็ยี่สิบสององศาแล้วนะ ห้องน้ำดีไหม
ห้องน้ำก็ดี แต่ต้องเลือกฝักบัวหน่อย
เลือก
ฝักบัวเขาติดต่ำ
อ๋อฝักบัวมันเตี้ยไป
ขนาดเขาใช้ยังแบบต้องเข้าไปอยู่ใกล้
อ๋อ โอเคโอเคงั้นฉันน่าจะมีปัญหาฝักบัวน่าอยู่ที่คอ อะไรอย่างนี้ มาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำครับว่าเป็นยังไง นี่คือทางเข้าที่เราเข้ามา อันนี้คือห้องละหมาด แล้วก็ ซ้ายมือคือห้องน้ำ มันบอกว่าให้ดูฝักบัวนิดนึง แชะ เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็สูงนี่ใช้ได้ใช้ได้ฝักบัวสูงงั้นอาบอันนี้เลย เอ้าก็ไม่ได้เตี้ยมากนะ โอเคห้องน้ำดีครับห้องน้ำดีเลย มีที่แขวนของ มีถังน้ำมีฝักบัว อาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน โอ้ โหมันเป็นอย่างนี้อุ้ย อุ้ยนอกเหนือจาก นอกเหนือจากวิวหมอกแล้วเรายังได้วิวเมืองด้วยนะครับ
สถานที่กางเต็นท์ริมหน้าผาที่เห็นวิวเมืองแบบนี้ก็มีอยู่หลายที่นะครับ ที่ผมเคยไปมาแล้ว แล้วมันสวยๆจนประทับใจก็ลานชมดาวอุทยานแห่งชาติตาดหมอก จังหวัดเพชรบูรณ์ จุดชมวิวม่อนสน ดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ หรือถ้าจะเอาใกล้ๆหน่อยก็เขาพระยาเดินธง จังหวัดลพบุรี แต่ล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์ว่าช่วงนี้งูเขียวเยอะนะครับ ถ้าจะไปตรงนั้นก็ระวังกันนิดนึง
ประดับไฟในเต็นท์แล้วอย่าเรียกว่าประดับไฟเลยเรียกว่าเอามาใช้ แล้วก็มีอีกหนึ่งตะเกียงคืนนี้นะครับ ว่าบรรยากาศดีเลย
บรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบอาหารง่ายๆกินกัน จริงๆผมอยากกินสเต็กมากเลย <laughs> อยากกินสเต็กเนื้อนะ แต่มนไม่กินเนื้อครับ มื้อนี้ก็เลยกินเป็นสุกี้บ้างก็ได้ นานๆกินทีนะ อาจจะดูว่าเป็นเมนูธรรมดาไปหน่อย แต่บอกเลยว่าความอร่อยของอาหารเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเมนูอย่างเดียว บรรยากาศดีแบบนี้กินอะไรก็อร่อยนะ นอกจากเรื่องอาหารแล้วยังมีเรื่องอุปกรณ์ที่อยากจะแชร์อีกนิดนึงนะฮะ หลายคนคงรู้แล้วว่าผมซื้อกล่องท้าย หกสิบห้า ลิตรมา ผมตั้งใจจะเอามาใช้เป็นโต๊ะแบบนี้ด้วยนะครับ เลยซื้อซะใหญ่เลย มันก็ใช้ได้ดีครับ ถ้าเอากล่องท้ายมาต่อไปนี้ก็คงไม่ต้องเอาโต๊ะมาแล้ว แต่ถ้าใครจะซื้อตามผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณติดกล่องท้ายขนาดใหญ่ ท้ายมันจะหนัก หน้ามันจะลอย แล้วแฮนด์มันจะสั่นนะ อันนี้ต้องรู้ก่อนติดนะครับ
เครื่องครัวที่เราเอามามีอะไรบ้าง
เครื่องครัวเราเอามาน้อยมาก
อืม เราเอาหม้อมา
เอาหม้อมา
นะ หม้อกับกระทะ แล้วก็เตา แล้วก็เขียง
แล้วก็เขียง แล้วก็มีด
แค่นี้เลย แค่นี้จริงๆ จริงๆน่าจะเอาถ้วยมาเนาะ
ถูกบอกให้พี่ขุนเอามาแล้ว
เหมือนจะมี เออ เหมือนจะมีคนบอกแล้ว แต่ก็มีคนขี้เกียจ
ขุนไม่ยอมเอามา
<laughs> เนี่ย เวลาเรามาแคมป์อ่ะ เราจะมี เขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นสถานการณ์ที่สร้างอัจฉริยะเว้ย นึกออกปะ <laughs> พอเราขี้เกียจเอามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะประยุกต์ใช้นู่นใช้นี่ได้หมดเลย
งั้นเอาเอาเห็ดใส่ถุงดำเหอะ
อ่ะเห็ดใส่ถุงดำอ่ะ เทเทฝั่งเดียว ฝั่งเดียว เออ เทฝั่ง อันนี้คือเราจะไม่กินนะฮะ เราจะทิ้งเลย นี่เธอไม่กล้าเอาไก่ใส่ถุงดำใช่ไหม
เออ
ใจสอจริงๆเลย อะไรวะ กี่โมงแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินนะ <laughs> ตอนนี้คือไม่มีถ้วยใส่น้ำจิ้มกินนะครับ ตอนนี้ก็คือมีหม้อกับกระทะ เดี๋ยวผมกินในกระทะ มนกินในหม้อ แต่ว่ามันจะไม่มีถ้วยใส่น้ำจิ้มไง ผมว่าผมจะบีบจากจากหลอดเลยอะ บีบ <laughs> บีบ กินไก่ก็จิ้มไก่มาแล้วก็บีบ แล้วก็กินนะ น่าจะดี
เปลี่ยนเป็นเรากินใส่ถ้วย น้ำถ้วยแก้วไหม
อ๋อได้
ตักถ้วยแก้วกิน
ไหม สถานการณ์สร้างอัจฉริยะ
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมีความสุขหรือสนุกกับอะไรนะครับ ในเวลาที่มาแคมป์นะ แต่ผมมีความสุขกับอะไรแบบเนี้ย <laughs> มีความสุขกับเรื่องโง่ๆของตัวเอง <laughs> เวลาได้แก้ปัญหาได้ทำอะไรแบบนี้แล้วมันเออ มันสนุกดีเหมือนกัน มนบอกพี่ขุนน่ะไม่ได้แก้ปัญหาหรอก พี่ขุน <laughs> พี่ขุนน่ะสร้างปัญหา หนูนี่แหละที่คอยแก้ปัญหา ก็ตามนั้นนะฮะเราก็กินมื้อค่ำกันไป ชมวิวกันไป แล้วก็ดูคลิปของช่องที่เพิ่งจะ on air กันไปนะครับ
โอเค เราให้ดูว่าเรา <coughs> ดูไปไหนมาบ้าง
ระหว่าง
ไปด้วย กินข้าวไปด้วย
ระหว่างทำไปไหนมาบ้าง
ได้ <laughs> จ้ะ
<laughs> ระหว่างไทยทำไปไหนมาบ้างเราก็ดูไปไหนมาบ้าง
อืม แต่อิน
ไม่เรากำลัง test สัญญาณอินเทอร์เน็ต
Inception อ๋อ ใช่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 
ให้ทุกคนดูว่า
ถูกครับ
ใช้เน็ตได้ สี่จี
อืม
ทั้ง True และ เอ ไอ เอส
อืม
ส่วน ดี แท็ก ไม่ได้ใช้เลยไม่รู้
อืม
เขายายเที่ยงมีชื่อเสียงในเรื่องของลานกางเต็นท์ที่ลมแรงอยู่หลายลานเหมือนกัน แต่ว่าลานที่ผมไปเนี่ย ก็ ลมไม่ได้แรงมากนะครับ ผมไม่ได้เจอมรสุมอะไรขนาดนั้น อุณหภูมิในวันที่ผมไปก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาตลอดทั้งคืน งงเหมือนกันปกติดึกๆ ยิ่งดึกยิ่งหนาวนะครับ
เผลอแป๊บเดียวนะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วไปแปรงฟันแป๊บเดียวนะ มันยึดหมอนแล้วอ่ะ <laughs> มันมัน มันเอาหมอนฉันมาใช้อ่ะ มันแบบ
หมอนเขา
แหมหมอนเขาใครจ่ายตังค์วะ
ค่าปูเขาก็ไม่ได้จ่าย
เออไม่ได้จ่ายอะไรสักอย่าง ยังจะมาขำ วันนี้ก็เดี๋ยว ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวก็จะจัดของแล้วก็นอนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะพยายามตื่นแต่เช้า แล้วก็มาลุ้นทะเลหมอกกัน โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ทุกคนครับ สิบ วินาทีที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้คือหมอกทั้งหมดที่ผมได้เห็นในทริปนี้ฮะ <laughs> ผมเคยพูดไว้ใน ในคลิป อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะ ว่าคุณจะต้องเป็นคนที่บาปหนามากๆ ถึงจะขึ้นภูเขาในหน้าฝนแล้วไม่เจอหมอก <laughs> ผม ผมรู้สึกว่ามันจะเข้าตัวยังไงไม่รู้นะ อ่ะ ก็ผิดหวังกันไปครับทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ทริปนี้ไม่ได้เห็นแล้วล่ะ ได้เห็นแค่เนี้ย แต่คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ คลิปนี้เหลืออีกสองเรื่อง นั่นก็คือกังหันลมเขายายเที่ยง เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของออกจากภูผาม่านหมอก แล้วก็ไปชมกังหันลมกัน ก่อนที่จะกลับบ้าน และระหว่างทางกลับบ้านก็มีอีกหนึ่งภารกิจก็คือต้องแวะไปซื้อน้ำข้าวโพดที่อร่อยที่สุดในโลกให้คุณบี <laughs> ไม่รู้ใครเคยกินหรือเปล่านะ น้ำข้าวโพดไร่สุวรรณนะครับ คุณบีชอบมาก บอกว่าถ้ากลับบ้านมาครั้งนี้ไม่ได้น้ำข้าวโพดมาเนี่ย เป็นเรื่องแน่ๆ
พี่ปานีไปไหน <laughs> จะลาซะหน่อย กลับแล้วนะครับ เอาเป็นว่ากลับแล้วนะครับพี่ <laughs> ไปไปกันดีกว่าครับ จากตรงนี้ไปอะไรนะ จุดชมวิวกังหันลมเขายายเที่ยง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ สิบโมงเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า ยี่สิบห้า นาทีจริงเปล่า
ถึงจะเสียใจที่ไม่ได้ดูทะเลหมอก แต่ก็ดีใจนะที่ถนนมันแห้งนะครับ ขากลับเราก็เลยไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย ถึงแม้จะต้องขี่ผ่านทางลูกรังนะ ทางดินนะครับ แต่มันไม่ได้แฉะ มันก็โอเค ราวๆ สิบโมงสี่สิบห้า เราก็ไปถึงกังหันลมเขายายเที่ยง ไปเดินดูกันหน่อยครับ
อ๋อ เจอแล้วทางจอดรถ อันนี้คืออะไร เอ๊ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูกันว่าเป็นอย่างไร
เด็กๆมีทัศนศึกษา
อ๋อ มีทัศนศึกษา เออ
คึกคืนเนี่ย
ดูคึกคักมากเพราะว่าทัวร์ลง เรา เราเอามั้งไหม ช่องเราทัวร์ลงมั้งไหม จะได้คึกคัก
จุดชมวิวกังหันลมเขายายเที่ยง ไอ้เจ้าอ่างเก็บน้ำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสในแผนที่ข้างๆเขื่อนลำตะคองอ่ะ พื้นที่ตรงนี้ผมเรียกว่าเป็นศูนย์รวมกิจกรรมการท่องเที่ยวของชุมชน เรียกอย่างนั้นได้ไหมไม่รู้แต่ว่ามีกิจกรรมหลายอย่างเหลือเกินนะฮะ ในบริเวณนี้เองก็จะมีร้านรวงมาขายของเยอะแยะมากมาย มีกังหันลมนะ เขาเป็น เรียกว่าอะไร เหมือนเป็นแบบสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับ ต้องมีกังหันลม ที่เห็นอยู่นี้อันเล็ก สามสิบห้า อันใหญ่ ห้าสิบ นอกจากนี้ยังมีจักรยานให้เช่า และมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลย
นี่คือจักรยาน ชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยว
คนเดียวกับสองคน
มีแบบปั่นคู่ด้วย ปั่นเดี่ยว สี่สิบ ปั่นคู่ แปดสิบ ชั่วโมงละ สี่สิบ
เดินเลยจุดเช่าจักรยานมานิดนึงก็จะมีร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มในอาคาร นั่งตรงนี้ก็ได้นะ มีร่มมีที่นั่งเยอะเลย ร้านน้ำปั่นที่นี่แก้วเดียวจุกอะ่ะ แล้วราคาก็เป็นมิตรมากๆนะครับ นมเปรี้ยวปั่นปีโป้ โอริโอนมสดปั่น แก้วละสี่สิบ แก้วเบ้อเร่อเลยนะ
กว่าจะกำจัดโอริโอปั่นหมดเนี่ย คิดว่าคงไม่ต้องกินข้าวเที่ยงแล้วมั้งวันนี้ เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยนึง ตรงที่เขาขี่จักรยานไปเนี่ย มีอะไรกันนะครับ
ห้องน้ำ
อ๋อ ตรงนี้เขาให้เดินนะ เขาไม่ให้จักรยานเข้า เส้นทางจักรยานไปทางนู้นอย่างเดียวเลย วนรอบไอเนี่ย จริงๆมันก็วนไม่รอบนะ มันเหมือนกับว่า สุดท้ายก็ต้องกลับมาทางเดิม
เฮ้ยมีปลาด้วยอ่ะ
มีเหรอ จริงเหรอ
เออเนี่ย
ใช่เหรอ
ดำๆใช่เนี่ย
โอ้ใช่ใช่ด้วยอ่ะ มีได้ไงวะ
มีปลาด้วยอ่ะ
เออ เหมือน เหมือนปลาเสือพ่นน้ำเลย
อ๋อแต่ถ้าไปอยู่ตรงนู้นก็คือจะใกล้กังหันมาก
อืม อย่างนี้นี่เอง แล้วเราจะเดินไปเหรอ
ไม่จะบ้าเหรอ
ตอนนี้คือจะเที่ยงแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้มาป่ะ
มาตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ
เออ เดี๋ยวเราขับไปหัวโค้งนิดหน่อยแล้วกันนะ
เดินได้เหรอ
เดินเดินไปดู เดินได้ มันไม่ใคร
จุดขี่จักรยานชมกังหันลมเขายายเที่ยง อย่ามาตอนกลางวันครับ ร้อน <laughs> เขาเปิดถึงหกโมงเย็นนะครับ เอาจริงๆมาห้าโมงก็ได้ ไม่ต้องขี่ครบชั่วโมงหรอก <laughs> เช่าจักรยานขี่สักครึ่งชั่วโมงนะ สี่สิบบาทจ่ายเข้าไปเถอะ ตรงนี้วิวที่เห็นคือเขื่อนลำตะคองครับ ดูใน GoPro อาจจะเหมือนไม่สวย เหมือนมันอยู่ไกลๆแล้วมันเล็กๆ แต่ว่าถ้ามองด้วยตาตัวเองจริงๆเนี่ย มิติภาพมันจะไม่เหมือนกัน มันจะดูใหญ่ดูอลังการสวยกว่านี้นะครับ สวยกว่านี้
ให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่ารถ นี่เขามีบอกเลย ที่ผายายเที่ยงนี้มีกิจกรรมหลายอย่างนะ มีดริปกาแฟ นะมีปลูกป่าลอยฟ้า ตั๋วโดยสาร เขาจะมีรถ
สองแถว
รถสองแถวขึ้นผายายเที่ยง ตั๋วยี่สิบบาท จุดนี้แหละขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะมาจอดตรงนี้
ก็ประมาณนี้กับจุดชมวิวเขายายเที่ยงนะฮะ ขอโทษที่ไม่ได้พาไปชมผายายเที่ยง ไม่ได้พาไปนั่งรถสองแถว เรื่องของเรื่องคือกลัวว่าจะไปซื้อน้ำข้าวโพดไม่ทันนะครับ อันนี้ซีเรียส <laughs> เรื่องนี้ซีเรียสข้อขาดบาดตายเลยทีเดียว อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินทางออกจากที่นี่กัน แล้วก็มุ่งหน้าสู่ ไร่สุวรรณนะ ไปซื้อน้ำข้าวโพดกันครับ สำหรับไร่สุวรรณเดิมเป็นที่ของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แล้ว กรมธนารักษ์มอบให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดูแล เขาก็จัดตั้งเป็นสถาบันวิจัยข้าวโพดข้าวฟ่างแห่งชาติอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้รู้อะไรลึกสักเท่าไหร่ สิ่งที่อยากจะให้รู้คือที่นี่ทำน้ำนมข้าวโพดได้อร่อยมาก ขายกันวันต่อวัน วันละเป็นหมื่นขวดนะครับ มีคนมาต่อแถวซื้อตลอดเวลาวันไหนขายดีบ่ายสองของหมดแล้วนะฮะ ถ้าอยากจะกินให้ไปก่อนบ่ายสอง สำหรับผม ผมประทับใจตั้งแต่สมัยเรียน ผมไม่ได้เรียนเกษตรนะ แต่ว่าได้ได้ไปดูงานที่นี่นะครับ ก็มีโอกาสได้กินน้ำนมข้าวโพด กินแล้วก็ชอบเลย หลังจากนั้นเจอน้ำนมข้าวโพดที่ไหนก็จะซื้อชิมดูว่ามีที่ไหนใกล้เคียงไหม ไม่มีนะฮะ ไม่มีเจ้าไหนทำได้ใกล้เคียงที่นี่เลยแม้แต่น้อย ใช้คำว่าห่างชั้นกันมาก ผมเลยไม่แปลกใจที่เขาขายได้วันละเป็นหมื่นขวดนะครับ และคิวยาวตลอด ใครอยากรู้ว่าจริงไหม ปักหมุดเลยครับ ข้าวโพดหวานไร่สุวรรณ ถ้าไปจากกรุงเทพคุณต้องไปยูเทิร์น แต่ว่าถ้าขากลับจากโคราชคุณเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลย ร้านเขาอยู่ซ้ายมือ
ก็เอา มา
พี่ขุนจับผม
อ๋อ ไม่รู้ว่าไอ้กระเป๋านี้มันจะใส่ได้กี่ กี่กล่องนะ เรียบร้อยป่ะ
ภายในร้านเขาติดป้ายไว้ว่าไม่ให้ถ่ายนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะ น้ำนมข้าวโพดเขาขายขวดละ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งมันต้องแช่เย็นตลอดเวลา เขาเลยมีกล่องโฟมบริการนะครับ ก็เลยขายเป็นเซต เซตหนึ่ง หนึ่งกล่องโฟม มี สิบห้า ขวด ราคา สี่ร้อยห้า บาท ก็คือน้ำนมข้าวโพด สิบห้า ขวด สามร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับค่ากล่องโฟมอีก สามสิบ บาท เป็น สี่ร้อยห้า บาทพอดี ส่วนผมเอากระเป๋ามาเอง ไม่ได้ซื้อกล่องโฟม ก็จะประหยัดไป สามสิบ บาท
มีคนซื้อแล้วบอกว่าไม่พอ ซื้อเติม ซื้อเพิ่ม
เป็นยุ้ย
<laughs> เพิ่มอีก อะไร
ยาเยอะ
ญาติเยอะไหม
มาเร็วมาเร็ว
<laughs> คอยดิคอยแหม ฮึบ <coughs> นะ
เนี่ยดันข้างหลัง
นี่เหรอ
อืม
ไม่ได้
เออเอาน้ำแข็งออก เอาน้ำแข็งมาใส่ในถุง
นี่ ใส่เข้าใส่ใส่ไปทีละขวด
สรุปวันนั้นผมโดนข้าวโพดหวานไปสองชุด แล้วก็น้ำนมข้าวโพด ยี่สิบ ขวด <laughs> ก็ขนกลับมาแบบนี้ ออกจากไร่สุวรรณประมาณบ่ายโมงสิบนาทีนะครับ มาถึงบ้านตอนบ่ายสามสี่สิบสาม ก็ตีซะว่าเดินทางประมาณสองชั่วโมงครึ่ง อันนี้โดยประมาณนะ
นี่ นี่คือสภาพเป็นแบบนี้ น้ำแข็งก็ยัง น้ำแข็งก็ยังเยอะอยู่ ข้อดีของไอ้กระเป๋าใบเนี้ยนะ คือมันเป็นกระเป๋าแบบที่กันน้ำเนี่ย น้ำมันอยู่ในเนี้ย แล้วมันไม่ออกไปไหน ไม่รั่ว รอยต่อพวกนี้เขาใช้การรีดร้อนนะครับ มันก็คือจะติดเป็นเนื้อเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นยังไงมันก็ไม่หกออกมา อันเนี้ย เก็บน้ำได้ กันน้ำ กระเป๋ากันน้ำ เราไปใส่ไว้ในกล่องท้าย ก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะหกออกมาแล้วจะมีอะไรในกล่องเปียก
สรุปว่าได้น้ำนมข้าวโพดกลับบ้าน น้ำนมข้าวโพดปลอดภัย ผมก็ปลอดภัยนะ <laughs> ปลอดภัยจากคุณบี ไม่โดนยุ่มหัว โอเคครับ คลิปนี้ยาวแล้ว สมควรแก่เวลาแล้ว แล้วทริปหน้าเราจะไปไหนกันอีก ผมก็ยังไม่รู้ครับ <laughs> ผมเป็นพวกแบบปุ๊บปั๊บทัวร์นะ ไม่ค่อยจะมีแผนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ